ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า mhz วันนี้ตรงกับวันพระ อาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ขึ้นแปดค่ำ เดือนหก เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิตบทว่า อโรคยะปรมาลาภา สันตุถิ ปรมังทนัง วิสาสะปรมายาตี นิพพานะปรมังสุขขัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ลาภทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง ทรัพย์ มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง ญาติ มีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง ความสุข มีพระนิพพานเป็นอย่างยิ่ง เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้เป็น วันพระ ตรงกับวันอาทิตย์ แรกของเดือนพฤษภาคมนะ วันที่สี่ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วจะถึงวันวิสาขบูชา นั่นก็คืออาทิตย์หน้า แล้วก็มีการ เลือกตั้ง เทศบาลด้วย ส่วนวันนี้ ถือว่าเป็นวันพระที่เราท่านทั้งหลาย ก็ได้ทำหน้าที่ ของพุทธบริษัท หน้าที่ที่สำคัญก็คือ ทำจิตทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศล นะ แต่ละวันเวลาเราอาจจะมีหน้าที่ เปลี่ยนแปลงไป <laughs> วันนี้ทำนี่วันพรุ่งนี้ทำนู่น <laughs> แต่ล้วนเป็นเรื่องที่เราตั้งใจดี อยากจะเป็นคนดีอยากจะทำความดี ส่วนเวลานั้นก็ หมดไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย อย่างพรุ่งนี้นี่อาตมาก็ได้ รับนิมนต์ ให้ไปพิจารณาผ้า งานฌาปนกิจศพของคุณเมฮีด คุณเมอารมณ์ชินทสงเคราะห์ คุณเมฮีดกับบานทันอยู่ติดธงค่า เป็น แม่ของคุณโยมสาว ภรรยาของ ครู สมพงษ์ชัยฤทธิ์ โยมสาวก็ตั้งใจว่านิมนต์อาตมา ไป พิจารณาผ้าด้วยที่วัดแจ้งชัยบุรี โดยว่า รู้จักมานานแล้วเมื่อก่อนอาตมาเคยบิณฑบาต บ้าน ทางซ้ายไปศาลาเนน ติดตรวจจางอยู่ตรงนู้น โยมเศร้าถ้ามีเวลาก็มาใส่บาตรเป็นประจำ นะนี่ก็ ต้องไปลาเลย <laughs> โยมก็ ศรัทธานิมนต์ เนี่ยหน้าที่ ที่ต้อง ทำในแต่ละวัน ส่วนญาติโยมก็ มีหน้าที่อย่างที่กล่าวแล้ว โดยเฉพาะไม่ว่าโย ตีไหนท่านผู้ฟัง จังหวัดไหน ประเทศไหน นี่พูดถึงประเทศวันนี้เพราะว่า เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ทรงเสด็จไป ต่างประเทศ ซึ่งเป็นประเทศ ที่มี สภาพแวดล้อมดีมาก นะ ท่านผู้ฟังคงจะเห็นข่าวแล้ว ประเทศภูฏาน ปูตานหรือภูฏานนั่นแต่ออกเสียง แต่อาตมาออกเสียงปูทาน บางคนออกเสียงปูตาน เป็นการเสด็จ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าจะย้อนไปแล้วนี่ เราคนไทยส่วนใหญ่ รู้จักกษัตริย์จิกมี่ ของประเทศปูปูท่านนี่ เพราะว่า พระองค์นี้ มีความ เคารพรักศรัทธาเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เหตุที่ กษัตริย์จิกมี่ท่าน ศรัทธาเคารพรักในหลวงรอเก้าของคนไทยเรา เพราะว่ายังเป็นที่ทราบกันทั่วไป ญาติโยมท่านผู้ฟัง ก็คงจะรับรู้รับทราบ ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น มี พระบารมี นะมีบุญญาธิการสูงส่ง แล้วก็เป็นที่ประทับใจของคนทุกชนชั้น ไม่ว่าทางประเทศหรือว่าประสบนิกรชาวไทยอย่าง ที่เรารู้กันแล้ว ยกตัวอย่าง ที่มีความ ใกล้เคียง กับกษัตริย์จิกมี่ ก็คือ พระองค์นี้เสด็จไป ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ไปทุกแห่งเลย ทุกจังหวัด เกือบจะ ทุกพื้นที่ทุกตารางเมตร <laughs> ของประเทศเลย ป่าดงพงไพร เทือกเขาลำเนาไพร คูคลองหนองบึงแม่น้ำทะเลมหาสมุทร <laughs> ตัวประเทศไทย ไปหมด นะ แล้วก็มี ความ สนพระทัยในเรื่องของธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้ รักธรรมชาติ แล้วก็ทรงมีพระปรีชาเรื่องของฟ้าเรื่องของฝน อย่างเช่นว่าโครงการฝนหลวง มีความใกล้ชิดกับราษฎรโดยไม่ถือพระองค์ บางครั้งเราจะเห็นภาพพระองค์ประทับนั่งบน พื้นดิน เสมอกับราษฎร นี่น่าประทับใจมาก ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความ เรียกว่า พระทัยอ่อนโยน เป็นคนจิตใจดีแต่แรกบาซาซามัน <laughs> จิตใจดี เรื่องจิตใจดีนี่มันสัมผัสกันได้ทุกคน นะ คนใจดีคนใจเย็นนี่เราจะรู้ได้เลย รู้จากอะไร รู้จากความคิดรู้จากคำพูดรู้จากการกระทำ ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือบางที่เราไม่เกี่ยวข้องเราแลอยู่ห่างๆว่าแต่ละบุคคลนั้น ปฏิบัติกิจวัตรอย่างไร นะ คนใจเย็นคนใจร้อนคนใจดีคนใจร้ายมันจะบอกได้หมดเลย นะถ้าเราสังเกตถ้าจิตใจเรามีสมาธิมีปัญญาเราจะมองเห็น รู้จักบุคคล เหมือนภาษาปฏิบัติ ที่เคยนำมากล่าวให้ญาติโยมได้ เรียนรู้ในตอนนั้นบอกว่า ถ้าคนปฏิบัติธรรมมากๆนี่ก็จะ มีลักษณะของธรรมะ ดังต่อไปนี้ ดูตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น เห็นตัวเองชัด ดูผู้อื่นออก บอกผู้อื่นได้ ใช้ผู้อื่นเป็น เห็นผู้ผู้อื่นชัด นะนี่คือ เมื่ออานิสงส์ของธรรมบังเกิด ฉะนั้นเราจะ รับรู้ได้ ว่าใครมีจิตใจดีไม่ดีอย่างไร นะ แล้ว อะไรด้วยมีหลายอย่างเลยที่นึกได้ ในขณะที่ ในหลวงรอเก้า ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนี่ทรง เรียกว่าเสวย <laughs> สิ่งที่ชาวบ้านก็เสวย หลวงพ่อปัญญานันทาเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จไปที่ภาคเหนือนะ แล้วคนภาคเหนือเขาชอบ ดื่ม น้ำเมา ถ้าภาคใต้เราก็เหมือนคน ดื่มน้ำวากดื่ม ดื่มน้ำตาลใส่เกียม แต่ทางนู้นไม่ทราบน้ำไม่ไรแต่มันเมากัน พระองค์ก็ทรงเสวย เรื่องน้ำจันทร์ไม่ภาษา ราชศัพท์ เสวยด้วย เนี่ยชาวบ้านก็เลยรักมากไม่ถือพระองค์ เป็นนักพัฒนาเหมือนกันกษัตริย์จิกมี่กับโรกาว มองกันไกลว่องใหญ่อนาคต โดยเฉพาะให้ความสำคัญกับเด็กๆเยาวชนเยาวชน เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า คำนี้ใช้ได้เสมอและตลอดไปท่านผู้ฟัง ในการพัฒนาเด็ก เพราะว่า คุณธรรมจริยธรรมนี่มันต้องฝึกสอนกันตอนเด็กๆไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก คนนี่ฝึกกัน ดีที่สุดคือฝึกตอนที่ยังฝึกได้ ถ้าแกล้งดื้อกระด้างมีทิฏฐิมานาแล้วยากแล้ว นะ บางคน ต่อเห็นหลงซบก็ไม่ลั่งน้ำตาเพราะว่ามันฝึกยากแต่ว่า จิตใจเราสั่งสม สิ่งที่เป็นอกุศลหรือกิเลสมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเด็กหรือเยาวชนนี่เปรียบเสมือน ผ้าขาว บริสุทธิ์ ที่แต่งเติมสีสันในสวยงามได้ คือคุณธรรมจริยธรรม ประเทศไทยเรานี่โชคดี ที่ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ นะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว กระทรวงทบวงกรม หรือว่าการเมืองการปกครองนี่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม แม้จะไม่มากแต่กับเรื่องของเศรษฐกิจสังคม แต่ว่าทุกยุคทุกสมัยนี้เรื่องนี้จะต้องมีความสำคัญ และจากธงชาติก็ได้ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่ทิ้งศาสนา เราจึง มี ประเทศโยทุกวันนี้ได้เพราะมีศาสนา เป็นหนึ่ง ในส่วนของ การเมืองการปกครอง แล้วก็เรื่องของคนในสังคม แต่ที่จริงแล้วมนุษย์นี่ต้องการ ความสุข แต่ความสุขทางวัตถุ มันก็ไม่ได้ ให้ความสุขที่แท้จริง ถ้าความสุขที่เป็นธรรมชาตินี้จะมองเห็นชัดมากว่าความสุขที่เป็นวัตถุเหล่าตะลุกัง นะเพราะธรรมชาตินั้นมันมีก่อนที่เราเกิดแล้ว แต่วัตถุบางอย่างนี้มันสร้างขึ้นมาทีหลัง จะพบว่าคนเวลาต้องการพักผ่อนหย่อนใจนี่ เรามักจะไปหา แหล่งธรรมชาติ เป็นต้นว่าภูเขาน้ำตกทะเล นะสิ่งเหล่านี้ ที่เราเชื่อว่าให้ความสุขและก็เป็นความจริงด้วย นี่ถ้าพูดถึงปักใต้บ้านเรา หลายจังหวัดครับ เป็นแหล่งที่ให้ความสุขทางธรรมชาติพัทลุงนี่ก็มีอยู่หลายที่ เป็นเมืองรองที่ว่าอันดับหนึ่ง ของประเทศเลย ส่วนสถานปฏิบัติธรรมที่ขึ้นชื่อ ระดับต้นๆของประเทศก็อย่างเช่นว่า สวนโมก สวนโมกนั้นมีธรรมชาติ เหมือนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านได้ แต่งกลอนไว้ดีมากบอกว่า ส่วนชื่อโมกภาษาโลกว่าหลุดเกลี้ยง คือรูปเสียงกลิ่น คือรูปรสกลิ่นเสียงสิ้นทั้งหลายนะท่านว่าไปนั้น ทั้งสัมผัส ผิวหนังทางใจกาย สิ่งที่มากระทบ ไม่ทำร้ายไม่รบเร้าไม่เผาลน นะคือไม่ร้อนใจ ธรรมชาติในสวนโมกเข้าโยกใจ จนตัวกูน้อยใหญ่ ไม่ปฏิสน คือไม่เกิดการปรุงแต่ง อัตตาขึ้นมานะเข้าใจธรรมชาติได้สัมผัสถึงธรรมชาติ จิตเยือกเย็นผ่องใส คล้ายคนละคน ก็มาคล้ายคนละคนคือตอนเราไม่ได้มา กับตอนที่เรามาแล้ว เมื่อท่านผู้ฟังไปที่ไหนเนี่ยจะรู้สึกโอ้บายนะที่นี่ แต่ก็ว่าบายนี่บายแบบธรรมชาตินะ อาตมาตอนไปครั้งแรกนี่อุทาน หรือแรกออกมาไปนั้นเลยจริงๆท่านผู้ฟัง ตอนนั้นไปกับโยมพอ ไปสวนโมกครั้งแรกกับโยมพอจำได้เลยก่อนบวชนะ ตอนหนุ่มๆอายุยี่สิบห้าปีวัยเบญจเพสตอนนั้น <laughs> ตั้งใจจะไปบวชสวนโมกแต่ว่ามีเหตุให้ไม่ได้บวชหลายอย่าง ก็เลยมาบวชที่ พัทลุง แต่ว่าพอไปถึงนี่ ประโยคแรกที่พูดโอ้ บายจังที่นี่นะความรู้สึกมันเยือกเย็น บอกไม่ถูกไม่เคยพบมาก่อน เนี่ยอย่างเมื่อที่ท่านบอกว่าจิตเยือกเย็น ผ่องใสคล้ายคนละคน สุขใจจนบอกไม่ได้ว่าคล้ายอะไรเลย จิตว่างจนได้ยินก้อนหินพูด จิตสงบได้ยินก้อนหินแรงได้ คำว่าก้อนหินแรงได้คือจิตของเราหนิ่งจน เข้าถึงความ เงียบสงบของธรรมชาติ แล้ว ถ้าดีกว่านั้นคือบางคนเข้าถึง ความเป็นกฎไตรลักษณ์ บางอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก้อนหินจริงๆมันมีความเสื่อมเหมือนกันแต่มันเสื่อมช้าว่าสิ่งอื่น นะมันเสื่อมช้าว่าดอกไม้ใบไม้ ที่ เขียว เหี่ยวร่วงหล่น แต่ก้อนหินนี่มันค่อยๆมีความเปลี่ยนแปลงทีเล็กทีน้อยแต่มันก็เปลี่ยนแปลง เนี่ยมันแรงได้ <laughs> แรงได้คือเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นกฎของไตรลักษณ์ ร้องพิสูจน์ไม่มีสิ่งน่าหลงไหล นะ จงหยุดเย็นกันเสียบ้างอย่างฉันนี่ไง ก็ดีหน่อยโยนเน่งอย่าไปปล้ำอย่าไป ปรุงแต่งอย่าไปวุ่นวายกับโลกให้มันมาก ถ้าหาไม่มีนรกมาหมกคลุม ถ้าไม่หยุดก็ได้เดือดร้อน จักก็จัก โอกาสจักวาระหนึ่งที่เราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนี่คือเรื่องของ ธรรมชาติ เรื่องเล่านี้ถ้าเราได้สอนให้เด็กๆได้เรียนรู้ ก็เป็นสิ่งที่ดี การเรียนรู้ไม่จำเพาะเฉพาะในห้องเรียนท่านผู้ฟัง ยิ่งโดยเฉพาะเดือนนี้ ลูกๆนักเรียนนี่ ปิดปากเรียน ผู้ปกครองนี่ สังเกตลูกหลานไหมว่ากิจวัตรแต่ละวันเนี่ยพอเขาไม่ไปโรงเรียนเขาทำอะไร เด็กสมัยก่อนก็ ไป ปั่นจักรยานขี่รถถีบนะยิงนกตกปลาใช่ไหม แต่เชื่อว่าลูกหลานญาติโยมสมัยนี้น่าจะ อยู่กับมือถืออยู่กับโทรศัพท์อยู่กับเกม นี่ก็ต้องช่วยกันดูแล นะพยายามถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ฟัง ให้เขา หยุดเล่นเกม แล้วก็พาไป พบกับธรรมชาติมั้ง นะ อาจจะไม่ต้อง มีการใจใจสูง คือพูดง่ายๆไม่ต้องไปไกล ไปเดิน ตามป่าตามเขาแก่ๆเรื่อนแก่ๆบ้านก็ได้ นี่ไม่ได้แลกเล่นนะจริง <laughs> พาลูกหลานไปเดินป่าเดินเขาแก่ๆบ้านมั้ง หรือพาไปตองไรตองหน้าพาไปสวนยางสวนปาล์มมั้ง นะ โดยเฉพาะ รุ่นในที่ตามใจลูก ที่ไม่ค่อยจ่ายงาน ช่วงปิดเทอมนี่จ่ายก็ทำงานมั้ง ก็มาทำงานคืองานที่เป็นธรรมชาติ แล้วเด็กก็จะเรียนรู้ของจริง บางทีอาจจะทำให้พฤติกรรมที่เกเรก้าวร้าว เที่ยงพอด่าแม่นี่อาจจะลดลงก็ได้ เพราะวิธีการสอนมันมีหลายแบบเหมือนที่บอก ไม่ใช่สอน เฉพาะคำสอนในหนังสือในตำราอย่างเดียว แต่ทำให้ดูอยู่เห็นเย็นสัมผัสนี่สำคัญ ให้เด็กได้ ซึมซับเข้าใจธรรมชาติ เหมือนกับน้ำท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะน้ำอุปโภคน้ำบริโภคน้ำที่เราดื่มเรากินเรางับเราใช้ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่เห็นไหม หมายถึงว่าแตกต่างในการใช้ แต่โดยแต่จริงของธรรมชาติน้ำจะมีความบริสุทธิ์ เห็นไหมน้ำเมื่อเรามาล้างถ้วยล้างชามล้างจาน จากใส่ใส่สะอาดนี่ไปโต้ก็น้ำยาล้างจานไปโต้ก็คราบอาหาร น้ำบริสุทธิ์น้ำสีมันก็เปลี่ยนไป น้ำที่เรานำมาซักเสื้อผ้า จำรา อุปวัตถุสิ่งของต่างๆจากที่เคยสะอาดกลายเป็นดำเป็นคล้ำเป็น จกกระปลอกไป นี่ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน แล้วก็มนุษย์ ทิ้งน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองสิ่งของเสียลงในแม่น้ำลำคลองมากๆน้ำจะเกิดการ หนาวการเสีย สัตว์ในน้ำปลาปูหอยต่างๆก็ ตาย นั่นคือธรรมชาติที่แสดงเห็น เนี่ย มันเป็นการเรียนรู้ที่ต้องไปสัมผัสของจริง นะแล้วลูกๆเขา เข้าใจตรงนี้ก็จะมีคุณธรรมจริยธรรมขึ้นมาเองคือแรกไงว่าเขาคิดได้ และก็ให้ความสำคัญกับ สิ่งแวดล้อมที่เราจำเป็นต้องอยู่ต้องจ่าย แล้วก็จ่ายไปตลอด จนกว่าชีวิตจะหาย ดินน้ำ อากาศ ลม เรือตัดซี่และดินน้ำลมไฟ ดินน้ำไฟลมเนี่ย ที่ต้องจ่ายกันไปตลอด จึงเห็นความสำคัญขึ้นมานะ ถ้าแม้ความสำคัญกับอากาศการเนี่ยอย่างที่เรารับรู้รับทราบข่าวสาร ทุกวันนี้ว่าอย่างเมืองใหญ่ๆใช่ไหม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขอทุกขอโทษเป็นโรคภูมิแพ้มั่งโรคปอดมั่ง เป็นโรคร้ายทำลายร่างกายตั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว นะ แล้วใครจะไปแก้ปัญหาได้คนคนเดียวต่อให้มีเงินมีอำนาจก็แก้ปัญหาไม่ได้ ฉะนั้น เราทุกคนมนุษยสังคม ต้องช่วยเหลือกัน ถ้าทุกคน หยุด การสร้างปัญหาคือมลพิษ คำว่ามลพิษนี้หมายถึงมลพิษทาง สภาพแวดล้อมด้วย และมลพิษทางจิตใจด้วย ถ้าเราไม่สร้างปัญหาขึ้นมาปัญหาก็ลดลง ในทางกลับกัน นอกจากไม่ก่อปัญหาให้กับโลกแล้ว เราก็ทำโลกให้น่าอยู่โดยการ คิดดีพูดดีทำดี นะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ย อันแรกมันหายแต่มันทำยากคิดดีพูดดีทำดีทำไม่ยากทำทุกครั้ง เคย นำเสนอจะบอกว่าคนที่จิตใจดีนี่ก็เป็นเรื่องที่ง่ายในการทำดี มันเริ่มจากการคิดดีก่อน คนที่ดีจริงๆ ก็คิดดีอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว คือไม่ค่อยคิดร้ายมุงร้ายมองคนในแง่ร้าย ไม่ว่าคนจะร้ายจริงๆนะ วันก่อนเดินบิณฑบาตอาตมาก็เดินไป พินิจ ตรึกตรองทำไปกัน ว่า สังคมทุกวันนี้ข้าวเลวข้าวร้ายข้าวที่ว่าเราไม่ทุกข์ใจไม่ชอบใจมีมากจังนะ ทุกๆวงการเลย ไม่ว่าวงการของนักการเมือง ทหารตำรวจพระสงฆ์องค์เจ้า หรือว่าประชาชน ทุกชนชั้น ในสังคม มีเรื่องไม่ดีตั้งปีเลย พอคิดว่าอ๋อ ถ้าเราเข้าใจธรรมะนี่ จริงๆแล้วมนุษย์นี่ ก็มี จิตใจ ที่ ดีมั่งไม่ดีมั่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติเรื่องศีลขึ้นมา อันนี้เดินคิดไปเนี่ยว่า ใครที่คนแตกต่างกัน อะไรทำให้คนแตกต่างกัน บางคน มีบุญมีความสุขอยู่ดีมีสุข มาอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะอะไร เพราะศีล ศีลไม่ต่างกัน พระเจ้าบัญญัติไม่หมดแล้วเลย ศีลห้าศีลสิบศีลของพระศีลของ โยมที่ตั้งใจปฏิบัติ เนี่ยเป็นความแตกต่างกัน มนุษย์นี่มีความแตกต่างกันเพราะศีลจริงๆเลย และก็เรื่องของธรรมด้วย คนรู้กับคนไม่รู้นี่ต่างกันมาก คนรู้ธรรมนำธรรมมาปฏิบัตินี่มีแต่ความเจริญ คนไม่รู้ธรรมนี่ก็ เป็นคนโง่คนเขลาคนหลง ใช้ชีวิตผิดก็เกิดทุกข์เกิดโทษขึ้นมา นั่นเพราะไม่รู้ธรรม เนี่ยศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่ มนุษย์ถ้าเข้าใจแล้วเรียนรู้นำมาปฏิบัตินี่ จะมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวเลยไม่มีโทษ นะธรรมะไม่มีโทษแต่ทุกครั้ง มีประโยชน์เพราะทำให้เราได้เดินไปในหนทางที่ถูกต้อง นะ อย่างเช่น พุทธภาษิตที่เคยตรัสเอาไว้ว่าพุทธาวัตถุมนุสสานัง พุทธาพุทธพุทธก็คือโลก บุตร ภาษาบาลีนี่พอปลาตัดอ้างออกไปเป็นบุตร นะ เด็กนี่เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ แต่ประเสริฐได้เพราะอะไร เพราะต้องฝึกให้มีคุณธรรมจริยธรรม ให้มีศีลธรรม เด็กนั้นก็จะ เจริญเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าที่ดี เป็นความจริงแต่ทุกอย่าง แต่ความจริงอีกด้านที่เราปฏิเสธไม่ได้เมื่อที่แรกเลยเรียกว่า มองไปทางไหนก็ มีคนชั่วคนเลว ถ้ามาคนชั่วคนเลวนั้นก็มีข้อดีไหมมี อยู่ที่ว่าจะมีมากมีน้อยก็สุดแต่แต่ทุกคนนั้นมีดี แล้วก็มีชั่ว แต่เราต้องช่วยกันในคนชั่วลดลง เพิ่มคนดีให้มาก โดยการส่งเสริมให้สังคมนี้มี คุณธรรมจริยธรรม ลดละเลิกในเรื่องของอบายมุข ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการพนัน การประพฤติผิดทางเพศการ ทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยลดให้ได้มากที่สุด แล้วปัญหามันก็จะลดตามลงไปเอง นะ ไม่ต้องไปใช้ใครแต่ว่าเริ่มที่ตัวเราก่อน เริ่มกับคนที่เราแล่งได้ก่อน นะคนที่แล่งได้ก่อนก็นั่นแหละโลกล้าน <laughs> ตอนที่เราซ่อนได้ นะ นะตอนนี้ซ่อนได้พอก็โตไปเป็นตัวของตัวเองแล้วซ่อนไม่ได้แล้ว ท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับเยาวชน เนี่ย ให้ความสำคัญทุกวันเลยท่านผู้ฟัง ไม่ใช่เฉพาะวันพระวันนี้ แต่ว่าทุกวันที่เรา มีโอกาส นะ กนโวมาอุปัจจคา นะพุทธภาษิตบอกว่าคณะแต่ละคณะ อย่าให้ล่วงเลยไปเปล่า เนี่ยต้องให้ได้อะไรบ้าง นะ เหมือนที่แรงเรียกเดียวว่า เมืองไทยเมืองพุทธนี่โชคดีอยู่อย่างตรงที่ว่า เรามี การเรียนรู้ วัฒนธรรมประเพณี หรือว่าคุณธรรมจริยธรรมนี่โดยอาศัยศาสนา ที่เราล้อมเรามาตั้งแต่แรกเกิด <coughs> ซึ่ง ต่างจาก ประเทศตะวันตก เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของนามธรรม ไม่ว่าเขาจะมีความเจริญในเรื่องของวัตถุเรื่องของเงินเรื่องของทอง เรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่บางทีพอมีปัญหาทางเรื่องของจิตใจแล้ว เขาก็ หาทางออกไม่ค่อยได้ นะ จริงอยู่ว่าเขาก็นับถือหรือศาสนาเขามี ความสำคัญเช่นกัน แต่ว่าการที่ วิถีชีวิต ไม่ไม่เหมือนวิถีชีวิตของคนไทย นะ แต่ว่าปลูกฝังกันมาตั้งแต่ เด็กๆตรงนี้เป็นความแตกต่าง ฉะนั้นเราจึงโชคดีเหลือเกินแหละท่านผู้ฟัง ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์คนไทย เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนา ทำให้เรามีโอกาสได้ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล โดยเฉพาะเรื่องของศีลสมาธิปัญญา เดินทาง มรรคมีองค์แปด และเราเป็นผู้ไม่ประมาทไม่ขลาดจากธรรม ก็คุมเลือกคุมคุม เกินแต่จะเรียกว่าคุมละกำไรของชีวิตละ นะท่านผู้ฟัง เอาละวันนี้ เวลาก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วต้องขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง นะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว งานวิสาขบูชา ซึ่งจะเกิดขึ้นในวัน นับตั้งแต่วันศุกร์นี้เลยแต่ว่าวันที่เก้านี้ ตอนกลางคืนก็มีมหรสพสมโภช ไก่อีแลดูราก็เชิญนะที่วัดบ้านสวนควนขนุน นะ ปีนี้นิโนรา น้องกัน นะกันตะพงศ์ นะ อะไรจำชื่อ ชื่อโรงอะไรเทพสิ่งสิ่งค้อนเทพสิ่งค้อน <laughs> ก็มาเลยนะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม หรือว่าตีเจ็ดหัวค่ำ แล้วก็พอวันเสาร์ที่สิบก็ งานประจำปีเลย เอ้พาอุ้มพระบรมธาตุ แล้วก็ที่ทองล่อปลา ทอดผ้าป่าสามัคคี นะก็บอกบุญบอกกุศลแต่เรื่องสปอร์ตรายการนี้ส่งมาให้ทางสถานีแหละ ก็ ควักพอทวีผลสมบัติได้เปิดให้นะช่วงไหนที่ว่าเปิดได้ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย สุดท้ายนี้โดยคุณประสีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสะสมมา ก็จงรวมเป็นเดชา ปลอปัจจัย ท่านคิดว่างสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เลือกวิสัย ข้อเทวดาไม่สักจงเล็งเห็นเป็นพยานให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งวันพระหน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันพระ อาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด